สวัสดีค่ะ ช่องครูพจน์ กวนะคะ วันนี้ teacher พจน์มากับน้อง
พิชาค่ะ
กับน้อง
ภาษาอังกฤษครับ
ค่ะ วันนี้พวกเราสามคนนะคะ จะมาเรียนรู้กันตั้งคำถาม ใช้คำว่า how many how many แปลว่าอะไรคะน้องทิชา
มากเท่าไหร่ค่ะ
มากเท่าไหร่นะคะ ซึ่ง how many นี้เราจะใช้กับคำนามนับได้นะคะ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ
How many แปลว่ามากเท่าไหร่ ใช้กับคำนามที่นับได้ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือว่าสิ่งของ ถ้ามีหนึ่งจำนวน เราจะตอบว่า there is ถ้ามีมากกว่าหนึ่งจำนวน เราจะตอบว่า there are มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ How many trees are there? มีต้นไม้มากเท่าไหร่ สังเกตประโยคคำถามของเรานะคะ เราจะถามในรูปของพหูพจน์ก็คือคำนามของเราจะต้องเติม s และเราก็ใช้ are there มาถาม are there ก็คือ there are นั่นเองซึ่งแปลว่ามีค่ะ มีต้นไม้สี่ต้นเราก็ต้องตอบว่า there are four trees. Tree มีมากกว่าหนึ่งอย่าลืมเติม s ข้างหลังด้วยนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ How many trees are there? มีต้นไม้มากเท่าไหร่ สังเกตนะคะ ไม่ว่าคำตอบของเราจะมีหนึ่งจำนวนหรือมากกว่าหนึ่งจำนวน คำถามของเราก็จะต้องเป็นในรูปของพหูพจน์เสมอ ก็คือคำนามเติม s แล้วก็ใช้ are there หรือว่า there are เนี่ยมาถามค่ะ มีต้นไม้หนึ่งต้นเราก็ต้องพูดว่า there is one tree มาดูตัวอย่างที่ใช้คำตอบว่า there are กันนะคะ
ทิชาคะ How many pencils are there?
There
ดูที่ภาษาอังกฤษสิคะ มีมีกี่แท่งคะ นับสิลูก
there one two three four.
อ๋อ ต้องตอบว่า
There are four pencils.
โอเค teacher จะถามว่า how many balls are there? มีบอลมากเท่าไหร่ มันมีกี่ลูกคะ ไหนลองนับสิลูก
One, two,
อ่าทิชา one two ต่อไป
three,
อ๋ออ๋อ three แล้วก็
four.
four อ่ามีบอลสี่ลูก ทิชาต้องพูดว่าอะไรคะ
There are four balls.
There are four balls คือมีลูกบอลสี่ลูกนะคะ
มาดูตัวอย่างคำตอบที่ตอบว่า there is นะคะ
Teacher จะถามว่า how many rulers are there? มีไม้บรรทัดมากเท่าไหร่คะ มีกี่อันคะลูก
There is one ruler.
There is one ruler. มีไม้บรรทัดหนึ่งอันเท่านั้นนะคะ
มีไม้บรรทัดหนึ่งอัน
ทากิต How many jump ropes are there? มีเชือกกระโดดกี่เส้นคะ
There is one jump rope.
โอเค very good. จบไปแล้วนะคะสำหรับการใช้คำถาม how many แล้วอย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อย่าลืมไปไปดูคลิปคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
กดติดตามน้องทิชา น้องถากิจด้วยนะคะ บ๊ายบาย see you see you ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำถามที่ใช้ว่า มีลูกบอลสี่ลูกต้องพูดว่าอะไรคะ
There are four brown.
ดูคลิปแล้วอย่าลืมให้กำลังใจครูพจน์ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ